สวัสดีครับพบกับร้าน BBB EV Bike นะครับหรือ BBB รถจักรยานไฟฟ้านะฮะผมบ๊อบบี้ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น Lion V9 นะฮะหน้าตาคล้ายๆเวสป้าครับ ก็จริงๆรุ่นนี้นะฮะจะมีด้วยกันทั้งหมด5สีก็จะมีสีแดงสีนี้ฮะสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองแล้วก็อีก2สีคือสีฟ้าสีฟ้าอยู่ใน ยังไม่ได้เอามาประกอบพอดีแบบอยากทำรีวิวเจ้าตัวนี้เพราะว่าคันมากเลยคันปากมากเลยเพราะมันดีจริงๆแล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสี อยู่ในตัวเดียวกันแบบเป็นสีแบบเหมือนไอติมเหมือน อะไรนะ เรนโบว์สีเรนโบว์ครับจะเป็นสี เหลืองชมพูฟ้าอยู่ในตัวเดียวกันแต่สีนั้นผมไม่ได้มามันหมดก่อนผมได้มา4สีโอเค มาดูเจ้าตัวนี้กัน เนี่ยฮะหน้าตาข้างหน้าจะเหมือนคล้ายๆเวสป้าทรงใหม่นะครับตรงนี้จะเป็นกรอบไฟ LED นะฮะอันนี้จะเป็นแบรนด์โลโก้ Lion ทุกคนก็น่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันดีอยู่แล้วสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ ค่อนข้างมานานมาก นี่ฮะมาดู detail ต่างๆ เขาทำออกมาค่อนข้าง สวยนะแล้วก็ดีด้วยผมว่าเรื่อง detail ต่างๆของตัวรถเนี่ยเรื่องของ สีลวดลายที่เขาเล่นมาชุด คล้ายๆโครเมียมตัวนี้มานะฮะแล้วก็ตัวไฟ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมาด้วยกับล้อแม็กกึ่งเงาเป็นดิสเบรกหน้าหลัง เดี๋ยวผมจะบอกสเปครถคร่าวๆของสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะฮะสเปครถของรุ่นนี้นะครับจะเป็น มอเตอร์ 2,500 วัตต์ฟังไม่ผิดครับมอเตอร์ 2,500 วัตต์แต่ขายในราคา ไม่ถึง 30,000 แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ให้มาคือ 72 โวลต์ 20 แอมป์ครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้เรียงอยู่ตรงนี้ฮะเรียงอยู่ตรงนี้มานะฮะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นตัวเนี้ยเขาให้เป็นดิสเบรกหลังมาเลยซึ่งเราจะเห็นทรงเวสป้ารุ่นอื่นๆนะฮะเขาจะไม่ใช่เป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกตัวนี้ให้ดิสเบรกหลังมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาบอก detail ต่างๆของตัวรถเนาะว่ามียังไงบ้าง เริ่มแต่กุญแจเลยครับกุญแจเนี่ยก็เหมือนเดิมจะมีให้2ชุดนะฮะเป็นชุดกุญแจรีโมทครับตัวนี้เป็นรีโมทปลดล็อก เป็นลูกกุญแจปลดล็อก ส่วนอันนี้เป็นล็อกครับล็อกรถ ล็อกรถเนี่ยคือสัญญาณการขโมยก็จะดังขึ้นถ้ามีคนจะมา ขยับรถเราหรือจะโจรกรรมรถเรานะฮะเนี่ยมันจะดัง ดังรอบแรกก่อนนะฮะทีก็จะดังอีกรอบนึง รอบเนี้ยดังเนี่ย ล้อหลังจะล็อกแล้วก็เสียงจะยาว ล้อหลังจะล็อกเข็นไม่ไปอย่างนี้ฮะ วิธีแก้ไขกดปลดล็อก การกดปลดล็อกก็เหมือน reset รถครับ แล้วก็ จะมีในรีโมทจะมีอีก นี่ รูปกระดิ่งเป็นเหมือนรูปกระดิ่ง เหมือนเราเรียกรถครับ เพราะว่าเผื่อรุ่นนี้ขายดีเนาะเผื่อรุ่นนี้ขายดี รถจอดหลายๆกันเดี๋ยวไม่รู้ว่าคันไหนก็กดเรียกรถ มันก็จะดัง เลิกใช้กดปลดล็อกครับ ส่วนนี้นะฮะรูปสายฟ้านี่ครับ เป็นการสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจ ทำยังไงรู้ไหมฮะให้กด2ครั้ง1 2พร้อมใช้ครับนี่ครับ หน้าจอจะแสดงอย่างนี้นะฮะ เพราะเนี้ยตอนนี้เราเปิดรถมาจะเป็นอย่างนี้ P นี่คือ parking ยังขี่ไม่ได้นะครับบิดไม่ไปครับเพราะว่าเขาจะมีฟังก์ชันตรงที่ว่า คือป้องกันเรื่องบางทีรถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงเนาะบิดไปมันจะพูดไปเลยเขาเลยต้องมาวิธีแก้ไขเอ้ยไม่ใช่วิธีแก้ไขวิธีจะใช้รถบิดจะขี่ยังไง วิธีที่1กำเบรก ทีหนึ่งครับพร้อมใช้00 ready เราก็จะขึ้นว่า ready อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับไป P ก่อนอีกวิธีหนึ่ง มันขึ้น P อย่างนี้นะฮะอีกวิธีก็คือเลื่อนมาตรง P อย่างนี้ฮะพร้อมใช้ โอเคต่อไปนะฮะเป็น ส่วนปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นปิดไฟครับ แล้วตรงกลางจะเป็นไฟหรี่แล้วก็เปิดไฟหน้านะฮะ เดี๋ยวมาเราดูไฟหรี่กันนี่ไฟหรี่สวยดี ไฟหรี่ก็จะเป็นไฟ LED อย่างนี้นะฮะ LED อย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับอยู่ตรงนี้ไฟหรี่พอเราจะเปิดไฟหน้าครับเดี๋ยวลองดูไฟหน้า ไฟหน้านี่ก็จะออกมาเต็มเต็มดวงแล้วครับเต็มเต็มดวงแล้ว มีไฟสูงด้วยไฟสูงอยู่ด้านนี้มาดูนี่ นี่ไฟสูงอยู่ฝั่งนี้ ไฟสูงเปิดไปทีนึง อันนี้คือไฟสูงนะฮะไฟสูงก็จะ ออกมาเป็นดวงชัดต้องบอกว่าเวลากลางคืนสว่างมาก ไม่ขี้เหร่นะตัวเนี้ย ส่วนถัดไปครับ มันยังมาฝั่งเดิมอยู่ตรงนี้เป็นความเร็วครับ1 2 3 1 2 3ความเร็วจะขึ้นตรงหน้าโชว์หน้าจอเลยครับ1 2 3เนี่ยฮะเป็นความเร็วส่วน R นี่คือถอยหลังนะครับ R นี่คือถอยหลังอันนี้คือปุ่มแบบอันนี้ปุ่มไว้แบบ setting รถหรือเราจะถ้าเรามีกล่องจูนเราสามารถใช้ตัวเนี้ยเป็นปุ่มแบบ setting ต่างๆได้ ส่วนมาด้านนี้ฮะ ก็อย่างที่บอกครับเปิดปิดไฟสูงต่ำอันนี้ไฟสูงต่ำ ส่วนนี้ไฟเลี้ยวซ้าย ทันสมัยนะครับเป็นปุ่มแบบว่า unlock ก็คือต้องจิ้มไปทีนึงเนาะอันนี้ขวา แล้วก็จิ้มไปทีนึงครับส่วนนี้แต่ครับ เสียงดีครับเสียงฟังชัดดี ทีนี้ เราก็จะมีกุญแจถ้าเราเปิดงี้นะฮะ มันก็จะปิดก็ไม่โชว์นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในโหมดของใช้รีโมทอยู่เราต้องมากด reset ก่อนก็คือรูปกุญแจ unlock ครับ หน้าจอปิด แล้วก็เปิดขึ้นมา บิดขึ้นมานะฮะ ผมว่าตัวนี้รุ่นใหม่เขาทำมาให้สวยนะ หน้าจอเขาก็ดูสวยดี อันนี้เป็น แบตเตอรี่ อันนี้เป็นด้านนี้เป็นเกียร์ อันนี้เป็นระยะทางครับ เดี๋ยวเราลองบิดดูเนาะ บิดที่เกียร์หนึ่งดีกว่า บิดขึ้นไปปื๊ด เนี่ยความเร็วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ความเร็วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ผมว่าหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นตัวใหม่ทันสมัยดีครับ จะมีบอก ตัวนี้จะเป็นระยะทางขณะที่เราใช้รถนะฮะ แล้วก็จะมีอีกหน้าจอหนึ่งเป็นระยะทางทั้งหมดที่เราเริ่มใช้ไมค์ตัวนี้ก็คือต้องปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่เขาจะแสดง ระยะทางแรก เสร็จปุ๊บ อีก เราจะล็อกรถ ฟังก์ชันอีกทีนึง เอาตรงรีโมทก่อน จะล็อกรถต้องจิ้มไปทีนึงครับ จิ้มไปทีนึง แล้วก็บิดกุญแจ อันนี้จะล็อกรถ ล็อกคอ ไม่ใช่ล็อกรถพูดผิด ล็อกคอ โอเค ส่วน กุญแจจะใช้ชุดเดียวกันหมดนะฮะ อันนี้เปิดเก็บของได้ เป็นไง เหมือนเวสป้าเลยครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น charging USB ครับ สามารถชาร์จได้ เพราะว่า เขามีแปลงไฟอยู่ข้างในแล้ว สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ แต่ข้อควรแนะนำข้อควรระวังไม่ควรชาร์จทิ้งไว้นานจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ 72 โวลต์ แต่เขาก็แปลงไฟมาแล้วก็จริง ๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อยาก ให้ป้องกันไว้เฉยๆก็ดีกว่า ส่วนเรามาดูเบาะผมว่าเบาะก็สวยนะนี่ เบาะเขาทำมาแบบรายละเอียดเขาดีอ่ะเขาแบบ เขาก็ทำมาดีอ่ะเนี่ยกันตก ส่วนอันเนี้ย คนซ้อนก็จะเหยียบตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็เราเปิดเบาะออกมาดู เปิดเบาะมาดูก็จะมีคัตเอาต์ on off นะฮะ ไว้เวลาฉุกเฉิน ส่วนนี้เป็นสามารถเก็บของได้ เก็บของได้เล็กน้อย ผมก็ไม่เล็กน้อยนะ ได้หมวกใบหนึ่งอยู่ เพราะตรงนี้มันเว้าอยู่ครับ โอเค ต่อไปผมว่าเรามาดูตรงมอเตอร์ดีกว่า ถามว่าดูยังไงมอเตอร์ 2,500 วัตต์นี่ดูยังไง อันนี้จะเป็นเลขรหัสมอเตอร์นะฮะ ก็จะเป็นเลขรหัสมอเตอร์ อันนี้ก็จะบอกว่ามอเตอร์เนี้ย เป็นรหัสมอเตอร์ของเขา แล้วก็ อันนี้ก็รหัสมอเตอร์ที่เป็นยิงเลเซอร์นะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนแบบว่าให้เราเก็บไว้อีกทีหนึ่งไว้เวลา warranty ต่างๆ นี่ครับ 2,500 วัตต์นี่ครับมอเตอร์ โอเค เรามาดูไฟท้ายดีกว่า ไฟท้าย ดูไฟท้ายดี ไฟท้ายนะฮะ นี่ไฟท้าย เวลาเบรก ไฟเบรกผมว่าก็เห็นชัดดีนะ ไฟเบรกเห็นชัดดี ไฟเลี้ยว ดูไฟเลี้ยวซ้าย เขาจะทำทรงมาแบบออกแนวคลาสสิกคลาสสิกเนาะ เป็นไฟแบบ เป็นจุดๆ เหมือนเป็นทรงคลาสสิกไม่เหมือนพวกรุ่นที่แบบทันสมัยหน่อยเขาจะเป็นไฟ LED แบบเป็นเส้นๆ นี่เป็นไฟท้ายอย่างนี้นะฮะ เรามาดูฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ ผมว่า เขาทำ คือเขาทำล้อแม็กเขาให้ล้อแม็กมาค่อนข้างก็สวยนะ เป็นลายล้อแม็กอัลลอยนะครับตัวนี้ กับยางเรเดียนขนาด 3.0 ไม่ต้องใช้ยางในครับตัวนี้ โดยรวมนะผมว่ามันก็ดีอ่ะเดี๋ยวต้องลองขี่ดูอ่ะว่า feeling จะเป็นยังไงเรื่องของเวลา ลมแบบปะทะมาจะมีเสียงแบบก็แก๊กก็แก๊กไหมเดี๋ยวเราต้องลองขี่ดูว่า feeling ของตัวรถจะเป็นยังไงบ้างแต่โดยรวมองค์ประกอบแล้วผมว่าสวยโอเค อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการชาร์จแบต ชาร์จตรงนี้นะฮะเวลาที่เราจะชาร์จแบตนะครับผมแนะนำว่า ไม่ต้องเปิดกุญแจก็ได้คือ สามารถเสียบชาร์จได้เลย ข้อควรระวังเรื่องของความปลอดภัยในการชาร์จนะครับผมแนะนำว่าให้เราเอาตัวชาร์จมาก่อนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่า ข้อควรระวังนะฮะเวลาที่เราจะชาร์จแบตเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เราเสียบเข้าไปก่อนแบบนี้ เสียบเข้าไปเงี้ยให้เสียบเข้าไปก่อน ป้องกันเรื่องของไฟมัน spark นะฮะ เราเสียบเข้าไปก่อนอย่างนี้แล้วเราค่อยเสียบปลั๊กตรงนี้หรือถ้าแบบตรงปลั๊กพ่วงของ พี่ๆเพื่อนๆมีตัวสวิตช์ on off ก็ยิ่งจะดีเลยครับเสียบเข้าไปเราค่อยเปิด on off แต่ถ้าไม่มีก็เสียบตรงนี้เข้าไปก่อนแล้วค่อยเสียบตรงนี้ เวลาชาร์จไฟก็จะขึ้นตรงนี้ครับตรงที่กล่องชาร์จ ไฟเขาจะขึ้นสีแดงถ้าชาร์จเต็มจะขึ้นสีเขียวแต่ผมก็อยากจะแนะนำว่าเวลาชาร์จเนี่ย ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่72โวลต์20แอมป์ใช่ไหมฮะ ผมว่าเวลาชาร์จเนี่ยแนะนำเลยครับไม่ควรชาร์จเกิน6ชั่วโมงหรือไม่ควรชาร์จเกินทิ้งไว้ข้ามวัน เป็นเรื่องที่จะดีนะครับผมว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่า ถามว่าทำไม ไอ้กล่องไม่ตัดเหรอกล่องมันตัดอยู่ครับแต่ เวลาที่เรารถที่เราอยู่อย่างเงี้ยคือรถเราจะมีสัญญาณการขโมยมีเรื่องของ alarm ต่างๆ ก็คือแต่กระแสไฟเขาก็จะเข้าตลอดก็เลยแนะนำว่าไม่ควรให้ชาร์จนานเกินไปไม่ควรชาร์จเกิน6ชั่วโมงเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเป็นแบตตะกั่วกรด ตะกั่วกรดเนี่ยมันจะค่อยๆไหลเข้าไปครับไหลเข้าไปเต็มกัน6ลูก ก็คือเป็นอนุกรมเดียวกันจะเต็ม6ลูกผมแนะนำว่าไม่ควรชาร์จนานจนเกินไปเพราะว่าแบตเขาจะร้อนพอร้อนแล้วมันจะอมความร้อนอยู่ข้างในครับแบตจะบวมถ้าบวมนี่คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้ แล้วก็การชาร์จเนี่ยคือ สมมุติว่า หน้าจอของเราเนี่ยปริมาณแบตเนาะมาดูตรงนี้ดีกว่าปริมาณแบต นี่ ปริมาณแบตตรงนี้เนาะตรงนี้มันจะบอกปริมาณแบต แบตเตอรี่ครับจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบตเต็มนะครับแบตใหม่อันนี้คือแบตเต็ม คือถ้ามันลงมาสัก 2-3 ขีดอย่างเงี้ยพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถชาร์จได้แล้วนะครับชาร์จครั้งหนึ่งก็2ชั่วโมงก็ได้3ชั่วโมงก็ได้หรือถ้ามันลงมาสุดอย่างเงี้ยชาร์จไปเลยครับ6ชั่วโมง ไม่ควรเกินนี้จะดีกว่าหรือชาร์จบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ไม่ต้องกังวลผมว่าชาร์จบ่อยๆดีกว่าไม่ชาร์จเลย2วันชาร์จที3วันชาร์จทีหรือว่าวันนี้ใช้รถ 10-20 กิโลกลับมาก็ชาร์จเลยครับ 2-3 ชั่วโมงอย่างนี้ฮะอันนี้คือข้อแนะนำในการชาร์จแบตแล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับเพื่อที่จะ ให้มันอยู่กับเราได้นานเพราะว่าแบตเตอรี่ชุดเนี้ย เป็นแบตตะกั่วกรดก็คือแบตแห้งตะกั่วกรดเนี่ย อายุการใช้งานเขา 2-3 ปี ถ้าเราดูแลรักษาดี ก็อยู่ได้นานครับ 2-3 ปี พอแบตหมดก็ค่อยเปลี่ยนชุดใหม่ ใช้ได้นานครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูว่าคันนี้ feeling จะเป็นยังไง แล้วก็จะตอบโจทย์พี่ๆเพื่อนๆไหม เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังไปเดี๋ยวลองไปลองขี่กัน เช็คความพร้อมก่อน โอเค พร้อมใช้ โอเคไปเดี๋ยวไปขี่ไป test รถกันดีกว่า ผมว่าโดยรวมอ่ะโอเคนะ คือเรื่องของเบรกหน้าเบรกหลังอ่ะ ผมว่าก็ดีอ่ะเบรกหน้าเบรกหลังดีเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกเนาะมันก็หนึบดี ส่วนเบรกหน้าก็ผมว่าก็ให้ feeling ที่ดีอยู่นะครับ ตัวเนี้ย เฮ้ยเหมือนคล้ายๆแบบ คล้ายๆมอเตอร์ไซค์เลยอะมันก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะแต่ก็อย่างที่บอกอะผมว่ามัน โอเคอะ ส่วน stop brake stop brake นี่ก็คือ รถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมี stop brake stop brake นี่ทำหน้าที่ยังไงใช่ไหมครับ stop brake เนี่ยเวลาที่เราขี่ไปนะฮะถ้าเราผ่อนคันเร่ง แล้วเรากำเบรกนิดหน่อยเนี่ยstop brake ล้อหลังมอเตอร์เนี่ยจะค่อยๆหน่วงฉุดฉุดฉุดลงมาเหมือนเป็นการเบรกในตัว หรือถ้าเป็นรถมีเกียร์ก็คือเหมือนเรา change เกียร์ครับ อันนี้คือ stop brake ผมว่าโช้คหลังก็ ดีนะ โช้คหน้าก็ผมว่ามัน คือก็เคยลองมาหลายรุ่น รุ่นอื่นๆเนี่ยโช้คหน้าโช้คหลังมันจะย้วยๆหน่อย แต่ผมว่าตัวนี้เขาเซ็ตโช้คหน้าเซ็ตโช้คหลังมาได้ดี ส่วนเรื่องความเร็วไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ผมว่าดี เนี่ย อันนี้ขี่อยู่เกียร์2ความเร็วน่าจะประมาณ40ตอนเนี้ย ผมว่าโอเคโดยรวมแบบ มันดีนะ balance รถทุกอย่าง คือ มันหน่วงหน่วงรถมันหน่วงหน่วงมันมีน้ำหนักครับ มันไม่หวิว คือมันไม่แบบ วิววิวอ่ะ ผมว่า ใช้ได้เลยสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่แบบอยากจะหารถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จะใช้ในการขับขี่ ไปทำงานหรือในหมู่บ้าน หรือตามแบบว่าที่เราอยากจะไปแบบ ใกล้ๆบ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคนะ ในระยะทาง 10-20 กิโล ส่วนตัวเนี้ยเป็นแบต 72 โวลต์ 20 แอมป์ 20 แอมป์เนี่ยผมว่ากับมอเตอร์ 2,500 วัตต์เนี่ย ผมว่าระยะทางน่าจะอยู่ประมาณ 40-50 กิโล ถ้าขี่ไม่เร็วมากอาจจะมี 60 กิโลนะฮะ ประมาณนี้ แล้วถามว่ามอเตอร์ 2,500 วัตต์เนี่ย มันดีกว่าพวกมอเตอร์เล็กๆยังไง คือมอเตอร์ 2,500 วัตต์เนี่ยครับ มันจะ ก็พูดง่ายๆเหมือนเครื่องยนต์รถอะครับ เหมือนเครื่องยนต์รถ คือเขาจะ ซีซีอ่ะเหมือนซีซีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเนาะ110ซีซี125ซีซี150ซีซีคือในจังหวะที่เราขี่ความเร็ว ไปเรื่อยๆ30 40 50คือมันไม่ล้าครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับ คือมอเตอร์ไม่ล้ามอเตอร์ไม่ทำงานหนัก ก็คือไม่กินกระแสไฟเยอะผมว่า โอเคนะ สำหรับรุ่นนี้ที่ให้มามอเตอร์ 2,500 วัตต์ผมว่าตอบโจทย์มากๆเลย โอเค ผมว่าแบบดีอะ โดยรวมแล้วคือเรื่องของ balance รถต่างๆนี่เดี๋ยวลองใช้ความเร็วเดี๋ยวใช้เกียร์3ดู นี่ลองใช้ความเร็วดูนะฮะ60ครับตอนนี้ อันนี้ที่หน้าไมค์นะครับ แต่ความเร็วก็น่าจะมันไปได้อีกยังไปได้อีกครับ ขึ้นไปได้อีก โอเค ก็ตอนที่เราอยู่แบบสนามกีฬาครับมันก็ คนจะมาออกกำลังกาย เยอะหน่อย คนจะมาออกกำลังกายเยอะเราก็ต้องใช้ความเร็วระมัดระวังกันนิดนึงครับต้องขอโทษด้วยครับที่ต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้สวมหมวกกันน็อกผมไม่คิดว่ารถจะเยอะขนาดนี้วันนี้ เพราะว่าจริงๆมันจะโล่งพอสมควรเลยมาใช้เส้นนี้ในการที่จะมารีวิวโอเคเดี๋ยวผมไปสรุปรายละเอียดต่างๆ ที่ร้านอีกทีหนึ่งว่า feeling คันนี้จะเป็นยังไงครับไปร้านกัน โอเคครับผมว่าสรุปโดยรวมนะผม รู้สึกชอบเวสป้าทรงใหม่นี้เหมือนกันนะเพราะว่าแบบ โห ขอพูดยาวนิดนึงคลิปเนี้ยผมว่าแบบ ไปลองขี่แล้วอะทุกอย่างผมว่าโดยรวม perfect มากคือด้วยเรื่องของโช้คหน้าเบรกหน้าเบรกหลัง เรื่องของโช้คหลังด้วยนะครับผมว่ามัน คือมันไม่นิ่มนวลจนเกินไปแล้วก็มันไม่ย้วยอะครับคือมันรถมันไม่ย้วยคือถ้าบางรุ่นเนี่ยคือน้ำหนักตัวบ๊อบนะครับน้ำหนัก85นะครับจริงๆแล้วอะนั่งรถ รุ่นอื่นเนาะมันก็จะมีโช้คหลังจะมีความ นุ่มจนเกินไปกับน้ำหนักตัวของเรา แล้วก็ผมว่าไฟหน้าทุกอย่าง perfect เบรกอะไรดีอะโดยรวมผมให้คะแนนคันนี้ค่อนข้างเยอะนะก็ โดยรวม ผมชอบจริงคันนี้ จริงๆก็มันก็แตกต่างกันออกไปเนาะจะบอกว่าชอบทุกคันมันก็เป็นไปไม่ได้แต่มันก็จะมีคันที่ชอบแต่ก็ไม่อยาก ที่จะพูดแบบ อันนี้จนเกินไปเพราะมันก็มีหลายๆรุ่นเดี๋ยวก็หาว่า ไปขิงรุ่นอื่นอย่างนี้เนาะคือ สรุป สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่จะหารถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช้นะฮะ ผมว่าก็เป็นอีกตัวเลือกทางหนึ่งคันนี้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องการใช้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่อยากจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จะใช้ในการ ขับขี่ไปทำงานขับขี่ไปใกล้ๆบ้านขับขี่ไปจ่ายตลาดผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าก็มีที่เกี่ยวของมีอะไรแบบสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านใช้ได้หมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของทรง ผมว่าสวยคลาสสิกดี ส่วนเรื่องของความเร็วและความแรง ผมว่าตอบสนองได้ดีมาก คันนี้เมื่อกี้ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่เป็น Honda Dream ไมล์ Dream ก็อยู่ประมาณ 80-90 แล้วครับ ตอนที่เร่งตามเป็น100นะครับ ไมล์รถเนี่ยครับ แต่นี่ก็ประมาณอยู่ที่ 60-70 ไม่ถึง 70 หรอก เพราะว่า มันยังไหลได้อีก ผมว่า สรุปเลยคันนี้ เหมาะสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ในชีวิตประจำวันยังได้เลยครับตัวนี้ใช้เป็นชีวิตประจำวันได้เลย จะใช้ไปทำงานใช้ไปผมว่าใช้ได้ ส่วนเรื่องความเร็วถ้าอยากเร็วกว่านี้ทางร้านมีบริการรับอัปเกรดสำหรับตัวนี้นะ ผมว่าการอัปเกรดเนี่ยตัวนี้ ใส่กล่องจูนแค่ใบเดียวก็สนุกแล้วครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ตะกั่วกรดโอเค พอ ส่วนกล่องเนี่ยผมว่าแล้วก็มอเตอร์ 2,500 วัตต์ใส่กล่องจูนทีนึงนะ ผมว่ามีวิ่งประมาณ 80-90 เลย ก็แนะนำกล่องจูน ทางร้านก็พร้อมทำรับจบใหม่ wiring สายไฟให้หมด โอเคสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ หรือใจร้อนโทรมาเลย โทรหาบ๊อบได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ ทางร้านมีบริการทั้ง 3 สาขา โคราช บุรีรัมย์ ชัยภูมิ สามารถเข้าได้ทั้ง 3 สาขา หรือ จะทักเข้ามาทางออนไลน์ให้เราไปจัดส่งให้ก็ได้ครับ โอเค ยังไงผมฝาก ติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำ คลิปถัดไป เพราะว่าผมก็อยากจะทำอย่างที่บอก ผมพยายามจะทำคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกือบทุกรุ่น ไม่ใช่ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั้ง3ล้อไฟฟ้า4ล้อ ก็เกี่ยวกับ EV ทั้งหมดที่ผมจะรีวิวเนาะแต่คงรถใหญ่รถพวกรถยนต์คงไม่มี <laughs> เพราะว่าเรา ไม่ได้ขายทางนั้น โอเค ก็ฝากอีกเรื่องนึงทางร้านรับอัปเกรดนะครับ ถ้าคันเนี้ยอยากทำผมว่าคันเนี้ยถ้าอยากทำให้แรงขึ้นเนี่ย ใช้งบประมาณไม่เยอะหลักพันสามารถแรงได้เลย โอเค ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับ จนฟังมาถึงท้ายคลิปนี้ ถ้าสนใจติดต่อมาเลย เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษจัดส่งให้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับ